เสียงบ่ดี พ่อแม่ครูอาจารย์ประสานอายุ90กว่า เสียงบ่ออกเลยเว้าบ่ออก แล้ววันนี้เขาก็70กว่านี่ เสียง บ่เข้าท่าแหละ เป็นมานี่ตั้งแต่ปี47 จำได้ว่า ฉลอง เจดีย์ ได้ขึ้นไปเทศ นิดนึงนี่นะ เทศก่อนหมู่ เว้าเรื่องความเป็นมาของเจดีย์ ให้โยมฟังนะโยมหลายเลย ก็เทศนิดนึงก็จะมีครูบาอาจารย์อื่นเทศนำ จำได้ว่าเสียงบ่ดี จน แต่พ้นแหละ เอารับฟังโอวาทนิดนึง เนื่องจากเป็น วัน สำคัญทางพระพุทธศาสนา นักปราชญ์ ทางพระพุทธศาสนากำหนด วันสำคัญ ของพระพุทธศาสนาขึ้น และก็วันนี้ก็เป็นวันหนึ่ง เป็นวันบูชา องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็นวันสำคัญ ของการเผยแผ่พระศาสนา ในครั้งพุทธกาล วันนั้นก็คือวันเพ็ญเดือนสามเนี่ย เป็นวัน ที่ ภิกษุสงฆ์จำนวน 1,250 รูป มาประชุมกัน ที่ เวฬุวัน ภิกษุทั้ง 1,250 รูปนั้นเป็นภิกษุ ที่พระพุทธเจ้า ได้อุปสมบทให้ทั้งหมด และเป็นภิกษุที่บรรลุพระอรหันต์ ทั้งหมด มาประชุมกัน โดยไม่ได้มีการนัดหมาย นี่ก็เป็นสิ่งสำคัญนะ ทีนี้พระพุทธเจ้าของเราก็เลย แสดงโอวาทปาติโมกข์ สาระสำคัญของการแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่ภิกษุทั้งหลายเนี่ย ท่านก็บอกว่า คือพูดง่ายๆว่าธรรมะคำสั่งสอนที่ท่านแสดงมา ทั้งหมดทั้งมวล มีจำนวนมาก แต่เมื่อย่นย่อแล้วก็จะมีหลักสำคัญ ของคำสอนนั้นอยู่3ประการท่านบอกว่า 1. สัพพะปปัสสะอาการนัง ท่านสอนให้ พวกเรา ไม่ทำความชั่ว สัพพะปปัสสะอาการนัง งดไม่ทำความชั่วทั้งปวง และท่านก็สอนต่อไปว่า กุศลสูปสัมปทา กุศลสูปสัมปทา ให้ถึงพร้อมด้วย กุศล ให้ถึงพร้อมด้วยกุศล ข้อที่3ก็คือสจิตตปริโยทปานัง ให้ชำระจิตของตนให้หมดจดจากเรื่องเศร้าหมอง อันนี้เป็นหลักคำสอน ที่ท่านแสดงมามากมาย เท่าไหร่ก็ตามก็อยู่ในหลัก3ประการนี้ คือสอนให้ละความชั่วสอนให้ประกอบความดี และก็สอนให้ชำระจิตของตนให้หมดจดจากเรื่องเศร้าหมอง เป็นหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยุคสมัยที่ ท่านแสดงตรงนี้โอวาทปาติโมกข์เนี่ย ก็ก่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาไม่นานนะ หลังจากนั้นท่านก็สอนต่อไปเป็นเวลา รวมแล้วก็45 ปี หลักคำสอนทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดเนี่ยอยู่ในกรอบ3หลักดังที่กล่าวมา ฉะนั้น เมื่อวันสำคัญเช่นนี้มาประจบเข้า โบราณอาจารย์ทางพระพุทธศาสนาก็ชักชวนให้พวกเรามาประกอบกิจกรรม ที่เป็นกุศลให้แก่ตนเอง เพื่อเป็นการ บูชาพระคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่หนึ่ง อันที่สองก็เพื่อเป็นการกล่อมเกลาจิตของบุคคลผู้ปฏิบัติก็คือพวกเรานี่แหละ ให้มีความยินดี ในการที่จะละความชั่ว ยินดีในการที่จะประกอบความดี ยินดีในการที่จะชำระจิตของตนให้หมดจดจากเรื่องเศร้าหมอง ของใจ ฉะนั้นเป็นหลัก สำคัญตรงนี้เมื่อเรียนมันจบมา พวกเราก็จริงๆแล้วก็พูดกันอยู่เลยนั่นแหละ แต่วันนี้ก็พูดเป็นพิเศษหน่อยว่า พวกเราควรจะน้อมหลักสามประการนี้ เข้ามาสู่ใจ แล้วก็มาทำความเข้าใจ ในหลักสามประการนี้ให้ชัดเจน แล้วพวกเราก็จะได้ถือปฏิบัติ ให้ถูกต้องตามหลักสามประการนี้ในโอกาสต่อไป ฉะนั้นความชั่วที่ท่านบอกว่าไม่ทำ ไม่ให้ทำความชั่ว ไม่ทำความชั่ว ทั้งหลาย ความชั่วคืออะไร ที่จริงก็มีเยอะนะ เราพอที่จะ สรุป เป็นจำกัดความได้ว่าการไม่ทำความชั่วก็หมายถึงเรางด เว้น ไม่ทำสิ่งใด ไม่พูดสิ่งใด ไม่คิดสิ่งใด ในสิ่งที่จะเป็นการเบียดเบียนตน และเบียดเบียนบุคคลอื่นให้เดือดร้อน จำกัดความ ว่า เราจะไม่พูดไม่ทำไม่คิด ในสิ่งที่ จะทำให้บุคคลอื่น และตนเอง ด้วยนะ เดือดร้อน ถ้าเรางดตรงนี้ได้ เราก็เชื่อว่าเราไม่ได้ทำความชั่วแล้วแหละ ข้อที่สองก็คือให้ทำความดี ทำความดีในที่นี้ก็ ความดีก็มีมากเช่นเดียวกัน เราสามารถที่จะจำกัดความว่า สิ่งที่เราทำแล้วนั้น สิ่งที่เราพูดก็ดีสิ่งที่เราคิดก็ดีแล้วเป็นประโยชน์ เกื้อกูลแก่เราเองแก่ตนเองและแก่บุคคลอื่น สิ่งนั้นได้ชื่อว่าการทำดี คือทำลงไปแล้ว ตนเองไม่เดือดร้อน บุคคลอื่นก็ไม่สัตว์อื่นบุคคลอื่นสัตว์อื่นรวมทั้งสัตว์ด้วยนะ ไม่เดือดร้อน อันนั้นได้ชื่อว่าการทำความดี อันที่สาม มันชำระจิตของจดตนให้หมดจดจากเรื่องเศร้าหมอง ของใจ คือทุกคนก็มีหัวใจนะ มีกายด้วยมีใจด้วยสองส่วนบวกกันอยู่ เครื่องเศร้าหมอง ของใจ มีอยู่กันทุกคน เครื่องเศร้าหมองของใจพอจะ สรุปได้ก็มีเยอะนะก็เรียกว่ากิเลส เครื่องเศร้าหมองของใจมีเยอะ พอจะจำกัดความได้ว่า สิ่งไหนที่ทำแล้ว สิ่งไหนที่มีอยู่ หมายถึงทำไปแล้วก็มี สิ่งไหนที่มีอยู่ในจิตของพวกเรา คือ หนึ่งความโลภ สองความโกรธ แล้วก็สามความหลง สามประการนี้ก็เรียกว่าเครื่องเศร้าหมองของใจ เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจ สิ่งที่มีอยู่ก็หมายถึงตัวนี้มันมีอยู่ในใจของแต่ละท่านละคน สิ่งทั้งสามประการนี้ถ้ามีอยู่มาก มันก็จะผลักดัน ให้มีการกระทำตามความต้องการของกิเลส สามตัวนี้ เช่น ถ้าอยากมาก แต่ศักยภาพความสามารถของตนไม่เพียงพอ ก็จะหาอุบายหาวิธี สร้าง ความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น และตนเองก็เดือดร้อนด้วย ด้วยการ ปล้น ด้วยการจี้ตีชิงวิ่งราว ต่างๆเหล่านี้เกิดขึ้นจากความโลภที่มันเกินประมาณ ถ้ามันมีความอยากอยู่ในกรอบของ ความสามารถของตนสามารถที่จะหามาได้ ก็ไม่มีปัญหา คือทุกคนมีความอยาก หนึ่งความพอใจ ในสิ่งนี้ เมื่อความพอใจเกิดขึ้น ก็ อยากจะได้มา จากสิ่งที่เราตนพอใจนั้น แต่อยู่ในเขตอยู่ในขอบเขตของความสามารถของตนก็ไม่เป็นไร อยากได้รถสักคันหนึ่ง เรามีศักยภาพพอที่จะซื้อได้ อันนี้ไม่เป็นไร ความโกรธความอยากตัวนี้ไม่สร้างผล ในการทำความชั่วได้ ถ้ามันมีมากกว่านั้นน่ะ มันอยากมากกว่านั้น มากเกินความสามารถของตน ก็เป็นเหตุให้มีการทำความชั่ว โดยการปล้นใช้จี้ ไต่ชิงวิ่งราวอะไรต่างๆที่ว่ามานั่นแหละ แต่มันทั้งหลายทั้งปวงเกิดขึ้นจากกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจ ฉะนั้นต้องมีการชำระเนี่ย จะต้องมีการชำระ ความโกรธก็เช่นเดียวกัน มี ความไม่พอใจเกิดขึ้นก่อน ครั้งที่หนึ่งที่สองถ้าระงับได้ ก็จบไป ถ้าระงับไม่ได้ก็จะมีการลงไม้ลงมือกันละทีนี้ อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่เราจะต้องชำระ ชำระด้วย อะไร ชำระด้วย รู้จักประมาณ ในตน ในเรื่องของความโลภนะ ในเรื่องของความโกรธชำระด้วยการ กำจัด ความพอใจ ให้อยู่ในกรอบความไม่พอใจให้อยู่ในกรอบเช่น เราโกรธ บุคคลสักอย่างคนหนึ่งอาจจะเป็นสามีอาจจะเป็นภรรยาบุตรธิดา ที่อยู่ร่วมกันเราสั่งโน้นสั่งนี้ ถ้าเป็นบุตรเราพวกนั้นก็ทำไม่ได้ไม่ทำ ฝ่าฝืน เราก็เกิดความไม่พอใจ ครั้นพอใจไม่พอใจครั้งที่หนึ่งก็ไม่เป็นไร พอใจครั้งไม่พอใจครั้งที่สองที่สามก็จะเกิดความพยาบาท ทีนี้ก็จะเกิดการโกรธเกิดความโกรธโกรธแล้วก็เลยไปถ้าเรามาละความโกรธได้หยุดที่ความโกรธ มันก็จบลง ถ้าหยุดด้วยความไม่พอใจหาอุบายวิธีกล่อมเกลาจิต โกรธมันทำไมมันเป็นเด็ก มันก็จะอะไรต่างๆแล้วแต่จะสอนตัวเอง ความไม่พอใจก็จะลดลง ไม่เลยไปเป็นโกรธ แล้วก็จากโกรธถ้าเราชำระตรงนี้ได้ก็ดี ถ้ามันโกรธก็พยายามมีสติให้ทันความโกรธ ถ้าสติทันในขณะที่โกรธ ความโกรธมันจะเบาบางลง มันไม่เลยไปเป็นพยาบาท ถ้าเลยเป็นพยาบาทก็สามารถให้ทำความชั่วได้นะตี ลงไม้ลงมือบางทีเขาฆ่ากันตาย ที่เขาฆ่ากันทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเนี่ย จากวงสุราจากอะไรต่างๆเนี่ยนะวงเหล้าเนี่ย ก็จะเกิดจากความยับยั้งชั่งใจไม่ได้ ตรงที่ หยุดความไม่พอใจไม่ได้หยุดความโกรธไม่ได้มันก็จึงเลยไปอย่างนี้ ทำให้เกิดความเดือดร้อนแก่ตนและบุคคลอื่น ทีนี้เราต้องชำระความโกรธด้วยการ มีสติ ให้มันทันขณะที่เกิด อันนี้เราต้องสร้างสติต้องสร้างขึ้น ส่วนตัวที่สามก็คือความหลง เป็นเครื่องเศร้าหมองของใจนะ ความหลงนี่ก็ เป็นความไม่รู้ก็เรียกว่า เป็นสิ่งที่เราไม่รู้ ฉะนั้นการศึกษาการเรียนรู้ เป็นสิ่งที่ จะทำให้ความหลงนั้น เบาบางลง ผ่อนคลายลง รู้จักสิ่งนี้ดีสิ่งนี้ที่ไม่ดี สิ่งนี้เป็นโทษสิ่งนี้ไม่เป็นโทษอะไรต่างๆเหล่านี้มันจะรู้จัก แล้วก็จะหลีกเว้น ในสิ่งที่เป็นโทษแก่ตนเอง แต่พวกเราไม่รู้เนี่ย เพราะความไม่รู้ตรงเนี้ย จึงต้องศึกษาต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ การศึกษาเรียนรู้เนี่ย ก็เรียกว่าพยายามสร้างปัญญาให้เกิดขึ้น ปัญญาจะเกิดขึ้นการได้ยินได้ฟังใช่ไหม การได้ยินได้ฟัง ก็ทำให้เกิดความรู้ขึ้นความรู้ที่เกิดขึ้นในสิ่งใดก็ตาม เราจะมีความเข้าใจในสิ่งนั้นชัดเจนขึ้น อย่างนี้เป็นต้น มันก็จะไปบั่นทอนความหลง ที่มีอยู่ในใจของเราให้น้อยลง เป็นอย่างนั้น ปัญญาเกิดจากการ ได้ยินได้ฟัง ดังที่กล่าวมา ปัญญาเกิดจากการใคร่ครวญพินิจพิจารณา บางทีปัญหามันเกิดขึ้น ปัญหาในครอบครัวปัญหาตนเอง ปัญหาอะไรต่างๆมากมาย แก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้าง แต่มันเกิดขึ้นนะ ถ้าเรา นำเรื่องนั้นมาพิจารณาใคร่ครวญ ถ้ามันมีช่องทางที่จะรักษาได้หรือจะ ระงับได้ก็สามารถที่จะเห็นช่องทาง ที่จะเห็นได้เพราะเราใคร่ครวญพินิจพิจารณาในเรื่องนั้น อย่างชัดเจน เราก็จะเห็นช่องทางแก้ไข สิ่งที่แก้ได้บางอย่างมันแก้ไม่ได้ เช่น เป็นมะเร็งอย่างเงี้ยเห็นไหม เป็นโรคมะเร็ง มันแก้ไขไม่ได้ เมื่อแก้ไขไม่ได้ก็รู้จักปลงไง เนี่ยปัญญาเกิดจากการใคร่ครวญพินิจพิจารณา ปัญหาทุกอย่างที่พวกเราเกิดมีขึ้นทุกคนเนี่ยนะ เราสามารถแก้ไขได้ด้วย3ประการดังที่กล่าวมาถึงพวกเราถึงอยู่กันได้ แต่ไม่งั้นก็เดือดร้อนนะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งส่วนลึกๆอย่างนี้ <coughs> กิเลส เครื่องเศร้าหมองของใจเนี่ย มันมีหลายระดับ ระดับหนึ่งที่เราพูดกันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยก็อยู่ในระดับนี้ พอแก้ไขได้อีกระดับหนึ่งเนี่ย มันเป็นอนุสัย มาตั้งแต่ไหนแต่ไร อยู่กับใจของพวกเรานี่แหละมาตั้งแต่ ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันมาเมื่อไหร่ และไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันจะจบลงเมื่อไหร่ ฉะนั้นพวกเราจึงต้องเวียนว่ายตายเกิดเพราะสิ่งนี้ สิ่งนี้ในที่นี้ก็คือเครื่องเศร้าหมองของใจกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจเนี่ยมันมีอยู่3ตัวเนี่ย ฉะนั้นเราต้องหาวิธีแก้ไข ด้วยดังที่กล่าวมาเนี่ยย่อๆนี่แหละนะ แต่ว่ามันต้องใช้เวลาบางท่านเนี่ยอย่างครูบาอาจารย์พระสงฆ์อย่างจะชัดเจนนะบางท่านอุทิศชีวิตในพระศาสนาเนี่ยเพื่อชำระ สามตัวเนี่ย <coughs> ไม่ได้เพื่ออะไรเพื่อชำระกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจสามตัวนี้ ทั้งนั้นเลยรุ่นๆสามตัวนี้นะ เป็นตัว ปัญหา ในการเวียนว่ายตายเกิด บาง มันทำได้ยาก แต่ว่าในระดับที่พวกเราอยู่เนี่ย ก็พอแก้ไขได้ ก็อยู่กันไป แต่ก็ไม่จบ มันยังคาอยู่ พาให้เราเวียนว่ายตายเกิด ฉะนั้น นักบวชเนี่ย บางทีอุทิศชีวิตอย่างอาตมาเงี้ย หรืออย่างพระหลายๆท่านครูบาอาจารย์เนี่ย ก็มีความมุ่งหวังที่จะชำระกิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจสามตัวนี้แหละ ทำได้บ้างทำไม่ได้บ้าง แต่ละวันละวันทำอยู่ทุกวันเนี่ยอย่างอาตมาเนี่ยก็ทำทุกวัน เดินจงกรมบ้าง นั่งภาวนาบ้าง ทั้งเช้าทั้งเย็น อยู่อย่างเงี้ย ทำอย่างเงี้ยเพื่อชำระ กิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจ บางท่านก็ชำระได้จริงๆอ่ะ เป็นพระอริยบุคคล ในพระพุทธศาสนา มีมากมาย มันทำได้ยากดังกล่าวจึงพูดให้ฟังพอเป็นสังเขปว่า กิเลสเครื่องเศร้าหมองของใจมันมีอยู่ เราจะต้อง รู้ทันมัน อย่างโกรธเนี่ยต้องมีสติรู้ทัน ถ้าไม่รู้ทันก็ด่าซะด่าใส่ อย่าง พ่อค้าก็ด่าลูกค้าได้ดังใจ เป็นต้น ไม่ใช่มันไม่ใช่เรื่องจะด่าก็ด่า เพราะอะไรเพราะสติไม่ทันความโกรธมันเกิดขึ้น มันก็มีอยู่ แล้วก็มันเป็นอยู่อย่างนี้เป็นต้นยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้ารู้ทันมันก็สงบ คนซื้อก็อยากได้ถูก อยากจะได้ของดีๆ ก็ต้องเลือกเลือกไปเลือกมาก็ขัดใจ คนขาย ไม่รู้จะทำยังไงความโกรธมันเกิดขึ้น พยาบาทก็จองเวรเนี่ยโดยการด่าไปเลยอย่างนี้เป็นต้น สติให้มันทัน ความโลภก็อยู่ในกรอบของความ สามารถของตนเอง อย่ามันเลยกรอบ คันเลยกรอบมันก็ได้ทำความชั่วได้ ส่วนความหลงก็พยายามศึกษาเรียนรู้ เรื่องราวต่างๆให้เข้าใจชัดเจน เราก็จะมีความ เข้าใจเรื่องนั้นชัดเจนก็ความหลง ความไม่เข้าใจความหลงคือความไม่เข้าใจนะ ความหลงก็คือความไม่เข้าใจในเรื่องนั้นชัดเจน ถ้าเรามี เรียนรู้ด้วยการได้ยินได้ฟังจากผู้รู้ นี่หนึ่งอันที่สองก็ ใคร่ครวญพินิจพิจารณาเรื่องนั้นเฉพาะเรื่องนั้นตรงๆด้วยเหตุด้วยผล ก็จะได้เกิดความรู้ขึ้น อันที่สามกัมมยะ ภาวนามยปัญญาท่านบอกว่า ปัญญาเกิดจาก การปฏิบัติ ใคร่ครวญแล้วก็ปฏิบัติตามที่ตนใคร่ครวญมาถูกต้องแล้วนั่นน่ะ คือการ พิจารณาใคร่ครวญนี่มันจะได้กรอบที่ถูกต้อง ทุกคนนะทุกเรื่องนะ แล้วก็นำไปปฏิบัติ การปฏิบัติแล้ว มันก็จะได้ชัดเจน ในกังขาสงสัยว่ามัน พิจารณาแล้วมันจะได้ผลมากน้อยแค่ไหนก็ทำให้เรารู้แจ้งขึ้นมาในชั้นหนึ่ง ในชั้นหนึ่งแล้วถ้าเรานำไปปฏิบัติ ตามกรอบที่เราพิจารณาแล้วเนี่ยนะ ก็ชัดเจนขึ้นทีนี้เข้าใจชัดเจนขึ้นไม่สงสัยในข้อดำเนิน ในเรื่องนี้ มันไปจำกัดความหลงได้อย่างนี้ อันนี้ก็พูดให้ฟังพอเป็นสังเขป เพื่อพวกเราจะได้นำไป ศึกษาใคร่ครวญ แล้วปฏิบัติให้เป็นประโยชน์แก่ตนและเป็นประโยชน์แก่บุคคลอื่นด้วย ทั้งยังเป็นการที่พวกเรา ได้มาประกอบกิจกรรมในวันสำคัญ เป็นการบูชาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นการแสดงถึงความกตัญญูกตเวทีที่ท่านได้แนะนำบอกกล่าวพวกเราให้รู้จัก บาปบุญคุณโทษประโยชน์และไม่ใช่ประโยชน์จนสามารถประคับประคอง ชีวิตของตนให้อยู่ในกรอบ ของคนดีได้ในสังคม นะ การแสดงโอวาท ในวันสำคัญนี้ ก็เห็นว่าสมควรแก่กาลเวลาขอความสุขความจำเริญจงมีแก่ท่านทั้งหลายจงทุกประการเทอญ เอากราบมาเนี่ย เทศไปเข้าเนื้อไปหรอ ไปเข้าโตไปสมอง